สามารถเรียนข้ามบทได้ไหม ตอบเลยนะคะว่าได้บางบทเนาะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่พี่ไม่อยากให้ข้ามนะ เพราะว่าเนื้อหามันต่อเนื่องกันเลยจริงๆเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่มต้นแล้วนะ ตั้งแต่คณิตเลยแหละ ถ้าเกิดว่าพื้นฐานคณิตศาสตร์เราแน่นเราแม่นใช่ปะในบทพวกนี้อ่ะพี่เคยทำ checklist ไว้ให้แล้วเนาะว่าพื้นฐานคณิตบทไหนบ้างที่มันเอามาต่อยอดในคณิตศาสตร์มปลายแล้วก็ฟิสิกส์มปลายเนี่ยนะคะ ก็ตาม playlist นี้เลย แล้วทีเนี้ยพอเราแม่นคณิตปุ๊บคิดเลขไวมี trick ปุ๊บ ใช่ไหม เราก็จะมาไล่เรียนเนื้อหาฟิสิกส์อะตามลำดับเลยนะ เอาแต่เอาจริงๆนะ จากที่พี่เคยสอนน้องๆมาเนี่ย เนื้อหาน่ะบางโรงเรียนเขาจะชอบเรียงสลับกัน แต่เอาจริง ๆนะ ถ้าเรียนเนื้อหาตามเนี้ย แล้วทุกคนเรียนตามเนี้ยได้จริงๆอะเราจะเข้าใจเนื้อหาแบบเข้าใจเลยอะแบบต่อเนื่องแบบเห็นภาพรู้เลยว่าสูตรแต่ละสูตรเนี่ยมันมาจากบทนี้ แล้วเพราะว่าจริง ๆ สมมตินะ เราเรียนบทที่ ห้า เราต้องมีความรู้บทที่ หนึ่ง บทที่ สอง บทที่ สาม ก่อนไม่อย่างนั้นอ่ะจะมาบทที่ ห้า มันก็จะไม่ get แต่ว่าบางโรงเรียนเขาอาจจะยกมาไว้เทอมหนึ่งซึ่งแบบก็งงเหมือนกันสอนไปได้ยังไง แก